กรักใครสักคนหรืออะไรสักอย่างไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ว่าเพราะอะไรที่ทำให้เด็กๆเหล่านี้บอกรักออกมาได้แล้วเป็นการบอกกับสัตว์มากมายเหล่านี้สักด้วยเราจะรู้คำตอบนี้กันใน
หนูรักสัตว์
วันนี้น้องเกิ้ลไม่พูดพล่ามทำเพลงเริ่มมาสะบัดชุดจีนโชว์ท่าทางต่างๆเหมือนจะบอกใบ้ให้เรารู้ว่าเกิ้ลต้องอยากจะรู้เรื่องสัตว์เกี่ยวกับประเทศจีนแน่ๆอ้อที่จริงไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมเยอะขนาดนี้ก็ได้คิดว่าแค่หน้าตาอย่างเดียวเนี่ยก็พอผ่านแล้วนะเกิ้ล หน้าแบบนี้หมวยชัดๆเลย แซวเด็กกันพอแล้วเดี๋ยวเขาจะหาว่าไม่รักเด็กจีนทั้งตัวขนาดนี้งั้นตกลงวันนี้เกิ้ลจะพาไปดูสัตว์ชนิดไหนกันแน่นั้นเนี่ย
มาดูแพนด้าแดงค่ะ
แล้วรู้จักแพนด้าแดงไหมอ่ะ
รู้จักค่ะ
แสดงว่าเคยเห็นแล้วล่ะสิ
ยังไม่โหยเหรอ
อ้าว ตกลงยังไงกันเนี่ยเริ่มจะงงแล้วนะแล้วที่กินอยู่เนี่ยกินอะไรอยู่อ่ะ
ไส้กรอกค่ะ
จะเหลือไปฝากแพนด้าแดงไหมอ่ะ
แพนด้าแดงมันชอบไหมอะคะ
กลับมาถามแบบนี้แพนด้าแดงได้ยินก็คงจะไม่รู้จะตอบยังไงเหมือนกันนะดูท่าทางเกิ้ลจะอิ่มไส้กรอกแล้วเราคงจะได้ไปดูแพนด้าแดงกันแล้วล่ะ
อิ่มแล้วค่ะหนูพร้อมดูแพนด้าแดงแล้วค่ะ ไปเลย
ในที่สุดออกเดินทางแล้วครับสักที
ไปดูแพนด้าแดงกันดีกว่า ลิ้นเห่าลิ้นปิ้ง
เกินเหมือนลิ้นปิงตรงไหนเนี่ย จะโทษว่าตาหยีก็ไม่ใช่อะเพราะดูจากขนาดระหว่างหลินปิงแพนด้ายักษ์กับแพนด้าแดงเนี่ยก็เห็นกันชัดๆอยู่แล้วว่าต่างกันเยอะ
แต่ไม่ใช่ไซส์อย่างเดียวสิคะที่ต่างกัน หนูว่าดูยังไงคุณแพนด้าแดงก็ไม่เหมือนแพนด้าเลย
เพราะตั้งแต่แรกที่โลกเราได้รู้จักกับแพนด้าแดงก็จะเห็นว่าหน้าตาของแพนด้าแดงคล้ายกับแรคคูนมาก เทียบกันให้เห็นเห็นไปเลยระหว่างแรคคูนกับแพนด้าแดงไม่ว่าจะเป็นฟัน ลายบนหน้า ลายบนหางเหมือนกันมากๆเลยเห็นไหม ที่จริงก็นับว่าแพนด้าแดงมีเชื้อสายอยู่ในตระกูลแรคคูนเหมือนกันนะก็เหมือนสักขนาดนี้นี่ แต่ก็มีพวกคนแบบเราๆนี่แหละที่วันหนึ่งก็ไปค้นเจอหลักฐานทางสายเลือดว่าแพนด้าแดงใกล้ชิดกับหมีมากกว่าก็เลยกลายเป็นแพนด้าแดงไม่ใช่แรคคูนแดงนั่นเอง
โอ้โห กินใบไผ่เหมือนลิงปิงด้วยเหรอคะ
ใช่แพนด้าแดงกินใบไผ่เป็นอาหารเหมือนแพนด้ายักษ์แถมยังอยู่ในที่คล้ายๆกันด้วยก็คือในป่าสูงตอนกลางวันแพนด้าแดงก็จะพักผ่อนอาบแดดแต่งขนไปตามเรื่องตามราวของเขาค่ำๆค่อยออกมาหากิน
อุ้ยมาสะบัดหัว
ไหนไหนไหนดูไม่ทัน เขามีกันอยู่สองตัวแล้วตัวไหนอะที่มันสะบัดหัวแหม ตาไวจริงๆเพราะปกติแล้วเนี่ยแพนด้าแดงเขาไม่ค่อยออกมาเจอผู้คนหรอกนะเขาจะอยู่กันเงียบๆเป็นครอบครัวในป่าลึกไม่วุ่นวายกับใคร เห็นไหมเกิน ว่าเขาอะต้องคอยระวังตัวหลบๆพวกเราอยู่ตลอดเวลาเลยอะเห็นไหมเห็นไหม
น่ารักเนาะ
ใช่น่ารักจริงๆคนเยอะ แบบนี้ถึงได้เข้าป่าล่าแพนด้าแดงกัน จนถึงทุกวันนี้มีประกาศออกมาว่าห้ามล่าแพนด้าแดงแล้วแถมแพนด้าแดงก็ยังติดโผรายชื่อสัตว์ที่มีแนวโน้มที่ใกล้สูญพันธุ์ของโลกอีกด้วย แต่ ก็ยังต้องคอยระวังกันอยู่ดีเพราะก็ยังมีคนที่ไม่สนใจว่าแพนด้าแดงจะมีอยู่หรือหมดไปคิดแต่จะได้ขนได้หางของแพนด้าแดงคิดอยู่แค่นั้นน่ะ เกิ้ลได้รู้แบบนี้คิดยังไงบ้างล่ะนะดูหน้าเศร้าๆไปนะสงสารมันใช่ไหมเนี่ย
เพราะท่านเนี่ยไม่ได้ทำร้ายใคร
เรียกท่านเลยเหรอเกิ้ลเอาท่านก็ท่าน
มีแต่ถูกทำร้ายมาตลอด พวกเราจะต้องปกป้องพวกท่านให้อยู่รอดปลอดภัยให้ได้
ปกป้อง ปกป้องยังไงอะเกิ้ล
เราจะต้องปกป้องแพนด้าแดงค่ะ
ก็ถามอยู่นี่ไงคิดออกแล้วหรือยัง
ค่ะท่าที่หนึ่ง
มวยจีน
ท่าที่สอง
มวยกะเหรี่ยง
ท่าที่สาม
หมัดเสือ
ท่าที่สี่
สลังเฮโย ท่าที่สี่เนี่ยเข้าท่าที่สุดมีแต่ความรักนี่แหละนะที่ดูเหมือนจะหยุดเรื่องร้ายๆให้กับคุณแพนด้าแดงได้ ถ้าคุณแพนด้าแดงรู้ความหมายของท่านี้ก็คงจะดีใจมากๆเลยล่ะนะ